สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาโหลดเกม ที่แบบ จะตั้งเกมหนึ่ง โอเค หนึ่ง ลอง นะครับ สมมุติว่าผมอะอยากจะโหลดเกมเขาเรียกว่าอะไรนะ ใน Android เท่านั้น iPad ก็ ทำได้นะครับ iPad iPhone Android ทำได้หมดนะครับ ก็เข้าไปที่ Google Google อยู่ไหนวะโอ้โหแอปโหลดเกมมาโคตรเยอะเลยเอาล้างเครื่องก่อน มึงจะ เอ้ยอย่า เขาตกจักรวาล กูไม่ล้างแล้วล้างลึกแล้ว รอดเว้ยแหม เข้าไป Google เว้ยครับ เขียนคำว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ get app ไอ แอป เนี่ย APK Market ก็กดเข้าไป APK ต่อด้วย Market Market Get APK มา Get APK ก็พอแล้วครับ คนกดเข้าไปตัวแรกเลยนะครับ อันแรกเลย แล้วคุณก็นั่งรอ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลด คุณก็เข้าไปอันแรกนะครับ พูดถูกจริงๆ Get your short อะไรสักอย่าง แล้วคุณก็ไปทำวิธีการดาวน์โหลดเราเองนะครับ เพราะผมดาวน์โหลดไปแล้ว โอเค แล้วเราก็เข้าไปในตัวมันเลยก็ได้ คุณก็เข้าไป PO เดี๋ยวโมอยู่ตรงนี้อ่ะ New App ใช่ไหมคุณก็เลื่อนไปทางนี้ไม่ใช่เลื่อน ถูกต้อง ผมจะให้ สมมติว่าผมจะโหลด อะไรดี เอาเหรอ พ่อง ผมเขียนว่า ไฟ ไหน เอ้ย ถูก คุณเขียนค่าไฟแล้วก็โหลดไป แล้วคุณก็จะเจอนะครับ แล้วผมก็จะโหลด สมมติว่าผมจะโหลดภาค 4ไม่ได้เลยค่ะ ภาค 2นะครับ อ่ะเอาอันนี้ก็กดคริสต์มาส กดไฟในแอดคริสต์มาส ตัวที่ท่านผู้ชมได้ดูไปเลย คุณกด get นะครับ get get กดไป กดเวอร์ชันแรก ถ้าเป็น Minecraft ก็หาเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ คุณกดไม่ต้องกดอะไรรอไป แล้วคุณก็ซูม ซูม ซูมดูของอนิเมะ แล้วคุณก็โหลดได้ครับ นะครับ แล้วคุณก็โหลดได้ แฟนนักหน้าคนที่เหลือคุณไปโหลดเลย นะครับ ถ้าสมมติว่าไม่อยากโหลด คิดดูแล้ว ไม่อยากโหลด ลบไป ไหน เฮ้ย อ๋อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ